เด็กราชประชาเห็นคุณค่าในตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ เราทำได้ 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 ขอบคุณค่ะ
อืมอืมเธอเข้ามาเป็นความสบายของใจ เธอมันคงไม่เคยต้องคอยสงสัย ฉันรู้เลยว่าฉันโชคดีแค่ไหน เธอเข้ามาทำให้นอนหลับฝันดี เธอเปลี่ยนโลกของฉันด้วยรักที่มี ฉันรู้เลยว่าฉันหลงเธอแค่ไหน วันที่โลกไม่เข้าใจ วันที่เหนื่อยเกินรับไหว ขอแค่เพียงได้เห็นหน้าเธอก็พอ เพราะเธอนั้นคือ รักที่ปลอดภัย หันมาเมื่อไร มีเธอกอดไว้ จะเจอเรื่องใด แค่มีเธออยู่ ก็ไม่เป็นไร ขอบคุณที่ทนุถนอมหัวใจฉันอย่างดี เพราะเธอนั้นคือ รักที่ปลอดภัย หันมาเมื่อไร
ตั้งแต่ได้อยู่กับพี่ๆ จี ที โอ มาหนึ่งวันกับครึ่งวันค่ะ ดิฉันรู้สึกว่ามีการมีความรักตัวเองมากขึ้นค่ะ ไม่ด้อยค่าตัวเองมากขึ้น จาก ไม่โดนไม่ต้องแบบไปรับคำบูลลี่จากคนอื่นมาทำให้เราปวดหัวใจค่ะ มีปัญหาอะไรก็ปล่อยวางตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ไม่ต้องคิดมาก รักครอบครัวมากขึ้น ไม่ต้องเป็นทุกข์เหมือนเมื่อก่อนค่ะ เป้าหมายในชีวิตคือพยาบาลค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมอะค่ะ หนูคิดว่าหนูเป็นคนที่เมื่อก่อนนะคะหนูเป็นคนที่เงียบเก็บตัวไม่สุงสิงกับใคร ไม่เข้าสังคมไม่เอาอะไรกับชีวิตแล้วค่ะ แล้วพอได้กอดตัวเองวันนี้หนูรู้สึกว่าหนูเห็นค่าตัวเองค่ะ ได้รักตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องแคร์คนอื่นมาก แคร์ตัวเองมากขึ้นค่ะ ก่อนหน้านี้หนูเคยคิดมากจนขั้นที่ว่า
พี่อยู่ข้างๆพี่อยู่ข้างๆ
จนขั้นที่ว่าหนูทำร้ายตัวเองอะค่ะ แต่ว่าหลังจากที่หนูเริ่มกิจกรรมนี้แล้ว หนูไม่ทำร้ายแล้วค่ะ แล้วก็ที่หนูทำร้ายตัวเอง เพราะว่าหนูอยากไปอยู่กับพ่อที่เสียไปแล้วค่ะ ตอนนี้หนูมีเป้าหมายอยากจะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษค่ะ
ได้รู้สึกว่าจากแบบมีเป้าหมายอยู่แล้วก็คือเป้าหมายชัดเจนกว่าเดิมแล้วก็ เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น คือแบบ จากคนที่แบบผ่านเรื่องราวร้ายๆมาก็สามารถผ่านมันไปได้แล้วก็สามารถปรับปรุงแก้ไขตัวเองได้ให้ดีขึ้นค่ะส่วนเป้าหมายในชีวิตก็คืออยากเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้ขอบคุณค่ะ
แรงบันดาลใจที่หนูได้ในวันนี้คือทำให้หนูรักตัวเองมากขึ้น และก็ได้นำความรู้นี้ไปให้กับเพื่อนพี่น้องและคนที่บ้านค่ะ แล้วก็ทำให้หนูรู้ว่าไม่ต้องสนใจคำพูดของคนอื่น สายตาของคนอื่นที่มองมาค่ะ อยากไปอบรม จี ที โอ ต่อสามคืนสามวันค่ะ อยากเป็นนักร้องค่ะ เสียงประทันดังกังวานบ้านป่า เธอก็ไม่มาสักทีเขาทำไข่แดงแจกกันทุกปี แล้วเธอละอยู่ไหนกันความจริงเธอถูกผู้ฆ่าผู้เข็น ทั้งเช้ายังไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน จะกลับมาเมื่อไรนั้นไม่รู้เลย ฉันทำได้ ฉันทำได้ ฉันทำได้
ผมอยากจะบอกว่ากิจกรรมครั้งนี้ทำให้ผมได้เปลี่ยนไปมากครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดที่ผมคิดกับตัวเอง หรือว่าการใส่ใจตัวเอง หรือว่าสิ่งที่คนอื่นพูดถึงผมแต่ผมมันทำให้ผมไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้นมากไป หรือว่าผมใส่ใจตัวเองมากขึ้นแต่ผมได้เปลี่ยนแปลงตัวเองและมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นครับแต่ผมได้เปลี่ยนแปลงตัวเองในความที่สิ่งไหนที่ผมไม่กล้าผมก็มีความกล้าขึ้นมาสิ่งไหนที่ผมไม่เคยคิดจะทำผมก็อยากลองทำขึ้นมา ผมอยากจะขอบคุณพี่แฟรงค์ครับ คือถ้าไม่ได้ จี ที โอ แล้วก็พี่แฟรงค์พวกผมคงไม่ได้มาอยู่แบบนี้แล้วก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดได้แบบนี้ครับ ผมมีความฝันที่ว่าจะเป็นเศรษฐีเงินล้านครับ สิบล้านน้อยไปร้อยล้านยังน้อยไปพันล้านครับ แน่นอน จะทำได้
จะทำได้จะทำได้
ก่อนที่จะมาทำกิจกรรมนี้นะคะ ก็ หนูก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่รู้สึกว่า สิ้นหวังหมดหวัง คิดว่าตัวเองไม่มีค่า ไม่อยากจะทำอะไรอะไรเพื่อคนอื่นแล้ว อยากไม่อยากจะทำอะไรแล้ว อยากจะหยุดแค่ตัวเองค่ะ และหลังจากที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้ก็ทำให้หนูรู้สึกสัมผัสถึงความเป็นตัวเองมากขึ้น และได้มาปลดปล่อยเรื่องราวที่ ฝังอยู่ในใจให้ น้องๆเพื่อนๆในกลุ่มได้ รับรู้และเข้าใจในตัวหนูมากขึ้น ค่ะและในส่วนของหนูนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตหนูก็อยากจะทำตามความฝันของตัวเอง แต่หนูจะต้องทำตามความฝันของคนในครอบครัว แต่หนูสัญญากับครอบครัวไว้แล้วว่าถ้าหนูทำตามสัญญาของครอบครัวสำเร็จ หนูจะเดินตามความฝันของตัวเองนั่นก็คือการเป็นหุ้นส่วนโรงงานช้างดาวค่ะ
ก็ก่อนอบรมนะคะ หนูคิดว่า หนูเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร เราเกิดมาแล้ว เราได้ทำอะไรเพื่อครอบครัวหรือยัง หลังจากอบรมนะคะ หนูรู้สึกว่าแค่หนูเกิดมา หนูก็สามารถเป็นของขวัญที่ดีที่สุดให้กับครอบครัว เกิดมาเพื่อสร้างความสุขให้กับคนรอบข้าง เป้าหมายในชีวิตของหนูนะคะ หนูอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ
เราทำได้ เราทำได้ เราทำได้
เพราะเธอนั้นคือ รักที่ปลอดภัย หันมาเมื่อไร มีเธอกอดไว้ จะเจอเรื่องใด แค่มีเธอ แค่มีเธออยู่ก็ไม่เป็นไร ขอบคุณที่ทนุถนอมหัวใจฉันอย่างดี เพราะเธอนั้นคือ รักที่ปลอดภัย หันมาเมื่อไร มีเธอกอดไว้ จะเจอเรื่องใด แค่มีเธออยู่ก็ไม่เป็นไร ขอบคุณที่ทนุถนอมหัวใจฉันอย่างดี ขอบคุณที่ทนุถนอมหัวใจฉันอย่าง ดี
กิจกรรมใน สองถึงสาม วันนี้นะคะ ประสบความสำเร็จถ้าถ้าประเมินแล้วนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ครูดูมาตลอดแล้วก็สังเกตมาตลอดคิดว่า จากที่เรามืดมาเราได้แสงสว่างครูดีใจมากที่เห็นลูกได้เปิดใจ เปิดใจรับมันแล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอดให้กับ พี่ๆ leader ฟังความในใจทั้งหลายทั้งมวลที่ลูกมีอยู่จากวันแรกที่ในตาเศร้าๆหมองคล้ำไม่สบตาไม่ยิ้มแย้มแต่วันนี้วันสุดท้ายสังเกตได้ว่ารอยยิ้มของลูกทุกคน ประทับใจพี่ๆ leader ทุกคนมาก
อยากจะถามน้องๆทุกคนเลยในห้องตอบให้พี่ๆภูมิใจหน่อยว่าการที่เราเดินทางมาที่เนี่ย เราได้ทำเป้าหมายของเราสำเร็จหรือเปล่านะคะ ข้อแรกเลยเรามีเป้าหมายว่า ถ้าเรามาแล้วเนี่ยเราอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยมีความสุขขึ้นใครมีความสุขขึ้นบ้างคะ ใครรู้สึกว่า เราเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น มีใครรู้สึกว่า เป้าหมายในชีวิตของเราเนี่ยมีความชัดเจนขึ้น เป้าหมายคุณคืออะไร คุณทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ ฉันทำได้ สุดยอดนะคะ
ฉันยอมเข้าใจ แต่ก่อนที่เธอจะไป เติบโตในที่ที่ใหม่ ได้โปรดรับความห่วงใย จากฉัน ทุกการเติบโตของเธอจะมีฉันคอย support เสมอ ขออวยพรอย่าเจอคนใจร้ายเลย ให้เธอได้มีความสุขเกินกว่าน้ำตาที่ฉันรินไหล ถ้าโลกโหดร้ายหรือโดนใครทำร้ายมา ฉันรับเธอได้เสมอแค่ได้เห็นเธอมีความสุขแม้ทุกข์ในใจมันมากแค่ไหน ฉันไม่หวังอะไร ส่งมาไกลเท่านี้ ก็พอ
ใช่
ใช่นี่มีพี่นา
ครูน้ำ
มีครูโน
ครูโน้ต
มามาเดี๋ยวลงไปกอดเด็ก
น่ารักมากเลยลูก
ทุกการเติบโตของเธอจะมีฉันคอย support เสมอ ขออวยพรอย่าเจอคนใจร้ายเลย ให้เธอได้มีความสุขเกินกว่าน้ำตาที่ฉันรินไหล และถ้าวันไหนที่เธอโดนทำร้ายมา ถ้าโลกโหดร้ายหรือโดนใครทำร้ายมา ฉันรับเธอได้เสมอ และถ้าวันไหนที่เธอโดนทำร้ายมา ฉันรับเธอได้เสมอ
สวัสดีลูก ไปไปทำตามที่เรียนนะ โอเค จ้ะ โอเคจ้ะ
อ่าบ๊ายบาย